สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับ และตอนนี้ท่านอยู่เกม Driving School 2017 เช่นเคยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อจาก เราจะได้ด้วยว่า ต้องมีเอาอะไรไปดีอะใช้ในการสอบนะ เอาคันนี้ไว้ใจคันนี้สุดนะ โอเควันเจน เลเวลไฟ เลเวลเอ็กแซมนั่นเอง ไว้ใจคันนี้สุดแหละเพราะมันสีแดง <laughs> เอาดอกรู้สึกว่าขับแล้วมันดี ไม่ชอบแค่ โอเค ไปดีๆนะ ความหวังอยู่นานนะ เอ้า เป็นไร นึกผิดเลย จะฟัก เบรกเบรกเบรก ผมเปิดซ้ายว่าเมื่อกี้ นั่นเปิดซ้ายถูกแล้วเพราะเราอยู่เลนขวา เราต้องเบรกไปซ้ายเพื่อว่าที่จะออกจากเลน นะผมเนี่ยผิดเอง <laughs> โอเค ตั้งใจขับดูมา นาน ไฟแดงก็ยังนานเหมือนเดิม โอ้เชี่ยผมไร้ไม่หมุน หน้าจอไม่ติดเมื่อกี้ พุงอะไรก็เลยไม่หมุนตาม โอเค พุ่งไหม50 กิโลเมตรนะ โอเคเบรก โอ้คงไม่ไกลนะตอนนั้น โอเคฝั่งนี้ก็ได้ไปหมดแล้ว เราฝั่งนี้บ้าง โอเคไปหมดแล้ว โอเคยังไม่หมดเว้ย โอเคไปต่อได้ เปิดไฟเลี้ยวขวา เดี๋ยว คนขับถนนเฮ้ย รอเขาก่อน โอเคไปต่อได้ ตั้งใจกูขับวนมาในนี้เพื่อดูนะ ทางตรงไปก็มีเมื่อกี้ นะ ใจเราขับวนเพื่อเราก็ไม่รู้ โอเคครับเกิน50ขับได้สบายๆอยู่แล้วนะโอ้โหระดับนี้ โอเคไปหยุดไปหยุด โอเค พุ่งนะ มันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเว้ย ต้องเดินหน้าไปนิดนึง โอเค เทียบไปต่อได้ โอ้เบิ้ล2ทีเป็นไง กดเทป ไม่ทัน เสร็จเป็ด มัวจะหยุดนี่ โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาตลอดเลยโอ้โห โอเคทำอะไรก็ไม่ได้ครับนอกจากรออย่างเดียวจังหวะนี้ เหนื่อยเหนื่อยกันนะบางที รอไฟแดงนาน โอเคไปต่อได้ ชนเสาไปทีนึง โอ้เดี๋ยว ทำไมมันไม่เลยเสา โอเคไฟเขียวอยู่ โอเคไปต่อได้ เลี้ยวซ้ายไปทีนึง โอเคห้ามเกิน70บอมป้ายนู้นไม่เกี่ยวกับเรา โอเค รอเหมือนเดิม เหนื่อย บอกคำเดียวว่าเหนื่อย โอเคมันจะหมด โอเคหมดสักที เหยียบแรงเกิน อีกแล้วเจอไฟแดงแล้วโอ้โหจีเคข้างหน้าเรา อะไรวะนะ โอเครอ นานเสาก็จะนานนี่นะครับท่านผู้ชม เก็บไปต่อได้ โอเคเลี้ยวขวา เหยียบไปเลย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ห้ามเกิน50ไม่ใช่เหรอ โอเคต่อไปก็ห้ามเกิน30งั้นกูเปิดอันนี้แล้วกัน ควบคุมความเร็วนะ แต่ไฟแดงตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเค ข้างหน้าแม่งอะไรของมึงวะนะ โอเคไปต่อได้ ผมดูวิธีลัดเป็นไง มันต้องอย่างนี้ นี่เป็นไง แม่ง ขับรถผมก็ไม่รู้ คือ ไฟแดง ฝั่งไฟเขียว น่าจะตอนฝั่งไฟเขียวไฟแดงก่อนนะ แล้วฝั่งนั้นน่าจะไฟเขียว นี่ไง ว่าแล้วจริงด้วย โอเค ตอนนี้ไม่นานนะเท่าไหร่นะ โอเคห้ามเกิน30โอเคไปต่อเรื่อยๆตรงนี้เหยียบเลย ผ่านด้วยเป็นไง เฮ้ยได้อยู่พอดีเลย แล้วจอดกับผมแล้ว จอดยังครับพี่ in reverse ก็มา ไอสัตว์แล้วก็จะ in reverse เนี่ยหูแล้ว โอเค ต้องใช้ช่องตรงกลางแหละในการ ได้2ครั้งเองวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอเคได้แล้ว แม่งเอ้ย โอเคผ่านไปได้อย่าง เกือบสวยงาม โอเคนะผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแบบ แอบวุ่นวายนิดนึงครับตรงที่ว่าบอทมันค่อนข้างจะโง่เง่านะครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พี่นะสำหรับเกม Driving School 2017 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ